สวัสดีครับ พบกับครูอรรถพลอีกครั้งนะครับ กับ เรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรไทยนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เนาะ วันนี้เราพูดถึง กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ เนาะเวลาที่เราพูดถึง กฎหมายของรัฐธรรมนูญเนี่ย เนาะเราก็จะมาดูเรื่องของความหมายก่อน นะครับ ถ้าเราพูดถึง กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเป็นกฎหมายสูงสุดที่เราใช้ในการปกครองประเทศนะครับ ทีนี้รัฐธรรมนูญแต่ละฉบับเนี่ยก็จะมี การระบุไว้ซึ่งที่มาของอำนาจโครงสร้างทางการเมือง การปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่าง สถาบันการเมืองการปกครอง ต่างๆนะครับ เช่น นิติบัญญัติบริหารตุลาการที่เราเรียนกันไปรอบก่อนไอ้พูดถึงเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจการแยกอำนาจเนี่ย ตัวรัฐธรรมนูญจะเป็น สิ่งที่กำหนดไว้นะครับ นั่นแสดงว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความสำคัญ เนาะ ทีนี้ กฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับเนี่ยก็จะเขียนแตกต่างกันนะครับ แบบประเทศไทยเราใช้มาแล้ว ยี่สิบ ฉบับ ซึ่งแต่ละฉบับมันก็มีความ เหมือนความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมาดูเนาะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึงแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญนะครับ เราก็จะย้อนกลับไปในยุคของเพโตรกับอริสโตเติลนะครับ ที่ ให้ความหมายไว้ว่า <coughs> รัฐธรรมนูญเนี่ยมันหมายถึงอำนาจอธิปไตยสูงสุดทางด้าน การเมืองการปกครองนะครับ แล้วมันถูกใช้เพื่อเป็นเครื่องมือในการกำหนดรูปแบบของรัฐ และการปกครองที่ยุติธรรม แล้วนะครับไปพูดถึงเรื่องของหลักนิติธรรม ซึ่งจะทำให้ผู้ปกครองและผู้อยู่ใต้การปกครองนั้น มีเสถียรภาพ มีความแน่นอน มีความมั่นคง มีความยุติธรรม และมีอิสรภาพนะครับ และเสมอภาคกันภายใต้กฎหมาย เนาะ ดังนั้นตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับในการ ปกครองของรัฐนะครับ ควบคู่กับอำนาจอธิปไตย เนาะ ทีนี้นะครับถ้าเราพูดถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญ มันแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ นั่นก็คือรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เนาะ มันหมายถึงรัฐธรรมนูญที่เป็นรัฐธรรมนูญประเภทจารีตประเพณี นะครับ โดยมีอังกฤษเป็นต้นแบบ ซึ่งรัฐธรรมนูญ ประเภทนี้นะครับ มันก็วิวัฒนาการมาจากขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนานของอังกฤษนะครับ แล้วก็ อาศัยเรื่องของ หนึ่ง ขนบธรรมเนียมประเพณีด้านการปกครอง สอง คำพิพากษาของศาลที่เคยตัดสินก่อนหน้านะครับ หรือพูดถึงเรื่องของกฎบัตร เนาะ ทีนี้ก็ อีกประเภทหนึ่งนะครับ อีกประเภทหนึ่ง ก็คือ รัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งรัฐธรรมนูญประเภทนี้ก็ใช้กันมานะครับ โดยมีสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศสนะครับ ที่เป็นประเทศแรกๆที่มีการบัญญัติรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเอามาใช้นะครับ ทีนี้รัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลายเนาะ ทั้งรูปแบบการปกครองแบบต่างๆ ก็มีการใช้รูปแบบรัฐธรรมนูญแบบนี้นะครับ ประเทศไทยเราก็ใช้ รัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นเดียวกัน เนาะ ทีนี้ พอเรารู้ถึง รูปแบบนะครับถึงประเภทของรัฐธรรมนูญแล้วเรามาดูที่มาของกฎหมายรัฐธรรมนูญ บ้างว่ามาจากไหนนะครับ มาดูแหล่งที่มา เนาะแหล่งที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามาจากผู้นำสูงสุด ทางการปกครองนะครับหรือว่ารัฐาธิปัตย์ ซึ่งอันหมายถึงประมุขของรัฐบางประเทศเนี่ยประมุขของรัฐเป็นพระมหากษัตริย์บางประเทศประมุขของรัฐเป็นประธานาธิบดีก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นไงฮะ ประมุขของรัฐเนี่ยให้มาเป็นไงเอ่ยให้รัฐธรรมนูญมาอย่างไรนะครับถ้ามาจากแหล่งที่หนึ่งเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมาจากแหล่งของพระมหากษัตริย์เช่นของญี่ปุ่น หรือ กฎหมายรัฐธรรมนูญของไทยฉบับที่หนึ่งเนี่ยเป็นต้นนะครับ ถัดมา กฎหมายรัฐธรรมนูญที่มาจากแหล่งที่สองนั่นก็คือมาจากคณะบุคคล นะครับที่เป็นผู้ปกครองหรือ สามัญชนที่มีอำนาจในการปกครองแล้วจัดทำมันขึ้นมานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของการใช้อำนาจในการบังคับหรือใช้ความรุนแรงในการปฏิวัติในในการรัฐประหาร เช่นในรัฐธรรมนูญของกัมพูชาหรือของไทยนะครับของไทยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐธรรมนูญของไทยเราเนี่ยนะครับ มาจากการปฏิวัติหรือรัฐประหาร ยี่สิบ ฉบับเนี่ยมีแค่สองฉบับเท่านั้นที่ ไม่ได้มาจากรัฐประหารโดยตรงนะครับ ดังนั้นเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเออรัฐธรรมนูญของเราส่วนใหญ่ก็มาจากการรัฐประหารเนาะ มันมาจากแหล่งที่สองนี่แหละนะครับแล้วก็อย่างที่สามคือเป็น ประชาชนที่เขาตกลงกันแล้วก็จัดทำกันขึ้นมาเนาะ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย ก็ มีตัวอย่างอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา อย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับจัดทำมา ถ้าพูดถึง เรื่องของสิทธิเสรีภาพรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะระบุไว้ซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากที่สุดนะครับจากทั้งหมดห้าแหล่งถือว่าแหล่งเนี้ย ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากที่สุด เพราะแหล่งนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยเป็นคนจัดทำขึ้นมา มีการตกลงกันนะครับ ก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพ นะครับ ถัดมา ข้อที่สี่ก็คือนะครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีที่มาจากผู้นำทางด้านการปกครอง หรือประมุขของรัฐเนี่ยร่วมกับคณะปฏิวัติจัดทำขึ้นมานะครับ ก็อาจจะมีการเรียกร้องจนนำไปสู่เรื่องของการ ให้รัฐธรรมนูญนะครับ ก็ อย่างที่เราเห็นว่ามีประเทศอังกฤษเป็นต้นแบบแบบเนี้ยเนาะ โรมาเนีย นะครับ มีเรื่องของการตกลงมีการเรียกร้องกันสุดท้ายก็ต้องผู้นำสูงสุดก็คืออาจจะเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยมอบกฎหมายรัฐธรรมนูญไว้ให้ แล้วก็อย่างที่ห้าคือกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมาจากองค์กรหรืออิทธิพลภายนอกของรัฐ จัดทำนะครับ สั่งเป็นคนจัด สั่งให้จัดทำกฎหมายรัฐธรรมนูญขึ้นมา เช่นในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นเป็นผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ก็ถูกสหรัฐอเมริกาเนี่ยให้สร้างกฎหมายรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับ นั่นนั่นแสดงว่าญี่ปุ่นเขาสร้างกฎหมายรัฐธรรมนูญ จากอิทธิพลภายนอกเป็นคนสั่งให้ทำ นั่นแสดงว่านี่คือแหล่งที่มานะครับ ที่เป็นแหล่งที่ห้าเนาะเป็นตัวอย่างที่สำคัญที่เราที่เห็นว่าเออรัฐธรรมนูญมันมันมีแหล่งที่มาจากห้าแหล่งด้วยกัน นะครับ ทีนี้ พอเราไป พูดถึงแหล่งที่มาแล้วเราจะดูเรื่องของความสำคัญ ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ เนาะ ความสำคัญข้อแรกนะครับ รัฐธรรมนูญมีความสำคัญในเรื่องของการศึกษา พัฒนาการทางด้านการเมืองของรัฐ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างเกี่ยวกับสถาบันทางการเมืองการปกครอง เนาะมันจะทำให้เราเห็นภาพ วิวัฒนาการก็เรียกนะพัฒนาการนะครับ เพราะอย่างที่เราบอกเหมือนของไทยเนี่ยเรามีรัฐธรรมรัฐธรรมนูญใช้ถึง ยี่สิบ ฉบับ ซึ่งแต่ละฉบับเนี่ยมันก็มีเรื่องของการระบุโครงสร้างการเมืองการปกครองที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มันก็มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น นี่คือความสำคัญของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มันทำให้เราเห็นพัฒนาการ ของการเมืองของรัฐต่างๆนะครับ อย่างที่สองรัฐธรรมนูญเนี่ยมันถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุด ในการปกครองประเทศนะครับ ทีนี้ ถ้าอำนาจอธิปไตยคืออำนาจที่ใช้ในการปกครองประเทศ กฎหมายรัฐธรรมนูญจะเป็นคู่มือในการใช้อำนาจ เนาะดังนั้นมันก็มีความสำคัญนะครับ นอกจากนี้ ตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยยังมีเรื่องของการระบุไว้ซึ่งความเป็นเอกราช ซึ่งความเป็นอำนาจ ซึ่งความเป็นอธิปไตยของประเทศของรัฐนั้นด้วย และอย่างที่สามเนี่ย ตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญคือเครื่องมือที่ใช้ในการสนับสนุนการปกครอง เนาะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการปกครองแบบไหน ตัวกฎหมายเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการ จำกัดอำนาจ มีเรื่องของการบอกขอบเขตการใช้อำนาจ พูดถึงการจัดระเบียบ พูดถึงโครงสร้าง พูดถึงการกำหนดบทบาทนะครับ พูดถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน ดังนั้น ตัวกฎหมายของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะ เป็นเครื่องมือที่เราใช้ในเรื่องของการปกครองนะครับ โดยเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยยิ่งชัดเจนมากนะครับ เพราะว่ามันมีตัวหนังสือดังนั้นก็ต้องปฏิบัติตาม เนาะ อย่างข้อที่สี่นะครับ ตัวกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือในการสร้าง เสถียรภาพของรัฐบาล เพราะหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องของการอะไรฮะ สรรหา ว่าด้วยเรื่องของคุณสมบัติ ว่าด้วยเรื่องของกระบวนการให้ได้มาซึ่งรัฐบาล พูดถึงบทบาทหน้าที่ขอบเขตอำนาจ พูดถึงแนวทางการตรวจสอบ พูดถึงการถ่วงดุลอำนาจ ดังนั้นตัวเครื่องมือเนี่ยไอตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยจึงเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับ รวมทั้ง ทำให้เห็นภาพว่าตัวรัฐบาลเนี่ยเขามีขอบเขตอำนาจมากน้อยแค่ไหน เนาะ ขึ้นอยู่กับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยระบุอะไรไว้ นะครับ ทีนี้ ความเป็นมาของกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทย เนาะ ต้องเท้าความไปนิดหนึ่งนะครับ เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า เปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็น รูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ รัฐธรรมนูญไทยฉบับแรกเนี่ยที่เป็นฉบับชั่วคราว ฉบับที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราได้รับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุ ยี่สิบสี่ มิถุนาเป็นการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกจริงๆไม่ใช่นะครับ เพราะ ที่ถูกต้องก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า แล้วเราก็ ไป สร้างรัฐธรรมนูญนะครับ ฉบับถาวร แล้วประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราก็เลยถือเอา รัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกเนี่ยเป็นวันที่ เขาเรียกอะไรนะ วันจัดทำเนี่ยเป็นวันรัฐธรรมนูญของไทยนะครับ ก็คือตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ ทีนี้ สาเหตุที่ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ จริงๆแล้วเราเรียนกันตอน ประวัติศาสตร์ม สี่ เนาะ เรื่องของประวัติศาสตร์ไทยพูดถึงสาเหตุการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ครูเท้าความให้ฟังเล็กน้อยก็คือ หนึ่ง มาจาก พระประสงค์ของรัชกาลที่เจ็ดที่ต้องการมอบกฎหมายรัฐธรรมนูญไว้ให้ สอง เรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ มันเป็นผลสืบเนื่องมาจาก สภาพฝนฟ้าอากาศที่มันไม่ถูกต้องตามฤดูกาล เศรษฐกิจตกต่ำจากช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ อิทธิพลแนวคิดอุดมการณ์ที่มาจาก ตะวันตก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไปศึกษาเมืองนอกแล้วกลับเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเก็บภาษีต่างๆ พูดถึงความไม่พอใจ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยหลายๆปัจจัยมารวมกัน ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็มีการพระราชทานนะครับ รัชกาลที่เจ็ดท่านก็พระราชทานกฎหมายรัฐธรรมนูญให้กับ ประเทศไทยนะครับ ให้กับสยามในตอนนั้น เนาะ ก็เป็นที่มาของกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ เราก็ใช้กันมาเรื่อยๆ ทีนี้ บังเอิญว่าก็อย่างที่ครูบอกว่าเราใช้กันมา ยี่สิบ ฉบับแล้วนะครับ มันก็มีเรื่องของการปฏิวัติ <coughs> มีเรื่องของการปฏิวัตินะครับ มีการเปลี่ยนกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่เนืองๆเนาะทำให้ ไทยเราก็เป็นประเทศที่มีการใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็น จำนวน มากนะครับ มากถึง ยี่สิบ ฉบับเลยเดียวกัน ทีนี้ พอเราพูดถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ละฉบับมีสตอรี่ เนาะมีเรื่องราวนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่น่าน่าสนใจ แต่ว่าวันนี้ครูจะไม่ได้เจาะลงตรงนี้ให้นะครับ แต่ก็ดูฉบับแรกก่อน เนาะจาก ยี่สิบเจ็ด มิถุนาไปจนถึง สิบ ธันวาเนี่ยมันมีระยะเวลาในการใช้อยู่ทั้งหมด ห้า เดือนกับ สิบสาม วัน นะครับ ถ้าเราศึกษาเนาะจริงๆครูก็อยาก ให้พวกเราเนี่ยดูในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับ เวลาที่ข้อสอบ โอเน็ต ออก เวลาที่ข้อสอบสอบตรงแต่ละมหาวิทยาลัยออกเนี่ยเขาก็จะมีออกเรื่องนี้บ้างนะครับ ก็อยากให้รู้แต่ว่าบังเอิญว่าไม่มีเวลานะครับ เรา เราถูกบีบด้วยเวลาเนาะ เราใกล้สอบแล้วนะครับ ก็จะข้ามไป ทั้งฉบับที่หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเราดูดีๆนะครับ ฉบับที่ ที่สองเนี่ย ถือว่าเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มีการประกาศใช้ยาวนานที่สุดนะครับ นานที่สุดก็คือ สิบสาม ปี สี่ เดือนกับอีก ยี่สิบเก้า วัน เนาะ นะครับ ก็ถือว่าใช้ยาวนานที่สุดแล้ว เพราะ ยี่สิบ กว่าปี ไม่ใช่ ยี่สิบ ฉบับที่เราใช้มาเนี่ยนะครับ กับระยะเวลาประมาณ แปดสิบ กว่าปีเนี่ย ก็ถือว่าโดยเฉลี่ยแล้วเราก็เปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ทุกๆ ห้าถึงหก ปีนะครับ ก็ ถือว่าอายุค่อนข้างสั้น นะครับ ทีนี้ กฎหมายรัฐธรรมนูญไทยก็มีการใช้ เรื่อยมาเนาะ เช่นฉบับนี่ฮะ ฉบับที่สี่ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย ก็มีสตอรี่เขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใต้ตุ่ม เพราะว่า คนที่ไปปฏิวัติเนี่ยนะครับ ก็คือ ใครนะ ช่วงนั้นนะเอารัฐธรรมนูญเนี่ยไปซ่อนไว้ใต้ตุ่ม เพราะว่ากลัวถูกหาเจอนะครับ ก็เป็นที่มาของรัฐธรรมนูญฉบับใต้ตุ่ม ก็มีสตอรี่นะครับ แต่ละฉบับ ก็ถ้าเรามีเวลานักเรียนค่อยไปหาดูอีกครั้งนะครับ ครูก็จะเปิดให้ไปผ่านๆอย่างไวๆแล้วกัน เนาะ เอาละจนถึง นี่ครับฉบับปัจจุบันที่เราใช้ก็คือ ฉบับ ที่ ยี่สิบ เนาะ เป็นรัฐธรรมนูญไทย ที่ประกาศใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ใช้ฉบับที่ ยี่สิบ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทีนี้ พอเราพูดถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ครูเคยเกริ่นไว้นะครับ เราก็จะรู้ว่า ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมีหลายหมวดด้วยกัน เช่นหมวดที่หนึ่ง หมวดทั่วไป มาตราที่หนึ่ง สอง สาม ระบุอะไร ระบุ อำนาจอธิปไตย ระบุรูปแบบรัฐ รูปแบบการปกครอง ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็จะมีหมวดอื่นๆ ที่ว่าด้วยเรื่องของ อะไรอะ การเลือกตั้ง สิทธิเสรีภาพของคนไทย ขอบเขตการใช้อำนาจ การตรวจสอบอำนาจรัฐนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องต่อมาที่เรากำลังจะเรียนกันเนาะ ครูก็จะพูด ต่อมาให้พวกเราฟังได้เลยเนาะ ทีนี้พอเราพูดถึงการตรวจสอบอำนาจรัฐ ถามว่าทำไมเราถึงต้องตรวจสอบ เพราะ รัฐมีขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในสังคม ดังนั้นเราก็ต้องมาตรวจสอบว่ารัฐเนี่ยทำเพื่อคนส่วนรวมหรือทำเพื่อตัวเองนะ ก็ต้องมีการตรวจสอบอยู่เสมอๆนะนะครับ อย่างที่สองคือ ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการอะไรเอ่ย รักษาความสงบเรียบร้อย ว่าด้วยเรื่องของอะไรอ่ะ การจัดสรร สิ่งของหรือการจัดสร้างบริการที่เป็นสาธารณะเนี่ยนะครับ เราดูว่ารัฐเนี่ยได้จัดให้หรือเปล่า นะครับ หรือจัดแล้วเนี่ยมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน เพราะอย่าลืมว่าเงินทุกบาทมาจากประชาชน ดังนั้นรัฐก็จำเป็นต้องใช้ทุกบาททุกสตางค์ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ เราก็ต้องมาตรวจสอบกันว่าเออไอ้ที่ใช้ไปเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่า มีการทุจริตไหมนะครับ ต้องช่วยกันนะ ทีนี้ อย่างที่สามนะครับ ก็คือรัฐเนี่ยเขามีหน้าที่ในเรื่องของการอะไรเอ่ย ตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับ ดังนั้นมันอาจจะมีบางครั้งที่รัฐอาจไปกระทบสิทธิหรือเสรีภาพประชาชน เราก็ต้องช่วยกัน นะครับ สอดส่องดูแลเนาะ ก็ต้องบอกกัน นะครับ ไม่เช่นนั้นก็เป็นไงเอ่ย มันก็ไม่เกิดการพัฒนา เนาะ นี่คือแนวทางเรื่องของการตรวจสอบนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะตรวจสอบอำนาจรัฐ เราสามารถทำได้สามทางด้วยกัน คือ หนึ่ง ผ่านทาง เส้นทางการเมืองนะครับ ผ่านทางองค์กรตุลาการ แล้วก็ผ่านหน่วยงานอิสระ ซึ่งถ้าการตรวจสอบอำนาจรัฐในทางการเมืองเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ รัฐที่ว่าเนี่ยอาจจะหมายถึงรัฐบาล เนาะ มันก็จะมีการตรวจสอบก็คือ ตรวจสอบโดยใช้รัฐสภานะครับ เวลาที่รัฐบาลได้รับการเลือกตั้งมา เขาก็จะให้ไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งรัฐรัฐสภาเนี่ยเขาก็จะสามารถตรวจสอบนะครับ ความอะไรนะเหมาะสมเหตุผล ความเป็นไปได้แล้วก็ประโยชน์ที่มันควรจะเกิดขึ้น กับ ส่วนรวมนะครับ รวมถึงติดตามกำกับ เออผลงานที่คุณเคยแถลงไว้เนี่ย คุณเนี่ยได้ทำจริงหรือเปล่า นะครับ สามารถเห็นผลที่มันเป็นรูปธรรมหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นสิ่งที่รัฐสภาเนี่ยเขากำกับติดตามดูแลนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบรัฐบาลเนาะ อย่างถัดมาเมื่อมันมีการแถลงนโยบายนะครับ ตัวรัฐสภาเนี่ยเขาก็จะมาทำอะไรเอ่ย ติดตามนะครับ โดยการ หนึ่งมันมีสามวิธีในการควบคุมดูแลนะฮะ หนึ่งก็คือตั้งกระทู้ถาม เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ สองตั้งกรรมาธิการในการตรวจสอบในการ พิจารณาไต่สวนต่างๆนะครับ แล้วก็มอบหมาย รัฐสภา เนาะ ดังนั้นเห็นไหมฮะ ในส่วนของการบริหารภาครัฐเนี่ยมันต้องถูกตรวจสอบนะครับ หน่วยงานแรกก็คือหน่วยงานรัฐสภาเนี่ยมาตรวจสอบก่อนเป็นคนแรกนะครับ ทีนี้ ถัดมา เนาะ ถ้าเราพูดถึง ในส่วนของ การกำกับติดตามดูแลนะครับ ก็คือการกำกับติดตามดูแลทางด้านของการเงิน ในเรื่องของงบประมาณแผ่นดิน ที่รัฐบาลเนี่ยที่นำโดย นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการพิจารณาเนาะเรื่องของ งบประมาณแผ่นดินไปตามส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะต้องยินให้รัฐสภาเนี่ยมีการเห็นชอบด้วยก่อนนะครับ ดังนั้น รัฐสภาเขาก็จะพิจารณาเรื่องของความเหมาะสมนะครับ เหตุผล เรื่องของประโยชน์เนาะ ดังนั้นมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมงบประมาณ นะครับ ทางด้านการเงิน แล้วก็มีเรื่องของการถอดถอน ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับ ซึ่งกลไกเนี่ยถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่ เราสามารถใช้ควบคุมอำนาจฝ่ายบริหารได้นะครับ เช่นการถอดถอนเนี่ยอาจจะมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และนำไปสู่การโหวตถอดถอนนะครับ หรือ การที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือ ข้าราชการฝ่ายบริหารต่างๆเนี่ยนะครับทำผิด เนาะทำผิด ต่อวินัยนะครับ ก็นำไปสู่การถอดถอนได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ในส่วนของการตรวจสอบโดยองค์กรตุลาการเนี่ยตุลาการเขามีหน้าที่วินิจฉัยนะครับ ตามที่กฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ ดังนั้นนะครับ องค์กรตุลาการเขาก็จะพิจารณา หนึ่ง พิจารณาเรื่องของคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งนะครับ ดูพิจารณาเรื่องของข้อพิพาทต่างๆ ซึ่ง <coughs> องค์กรตุลาการเนี่ยก็จะมีสี่ประเภท ครูก็เคยอธิบายไว้แล้วเนาะ เช่น ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินคดีความที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ เช่น ในทางการเมือง พรรคการเมืองไหนหรือนักการเมืองคนใดที่มีคุณสมบัติหรือกระทำการขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ อาจจะนำไปสู่เรื่องของการ ถอดถอนออกจากตำแหน่งหรือการยุบพรรคได้ นะครับ ถ้าเป็นศาลยุติธรรมก็จะพิจารณาเรื่องของคดีแพ่งคดีอาญา ถ้าเป็นศาลปกครองก็พิจารณาเรื่องของข้อพิพาทระหว่างเอกชนกับรัฐหรือรัฐกับรัฐด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นศาลก็จะ ถ้าเป็นศาลทหารก็จะพิจารณาเรื่องของ คดีอาญาของทหารเป็นต้นนะครับ ดังนั้น ตัวองค์กรตุลาการเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการวินิจฉัย แต่ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบ เพราะถ้าเรามีกรณีข้อพิพาทเช่นครู มีกรณีข้อพิพาทนะครับครูอาจจะไปที่ศาลปกครอง ก็ได้เนาะเพื่อให้เป็นไงฮะมีการตรวจสอบมีการวินิจฉัยต่างๆนะครับ โดยองค์กรตุลาการ แล้วก็ องค์กรที่สามที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบอำนาจรัฐ นั่นก็คือ องค์กรอิสระตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งมีหลายองค์กรด้วยกัน เนาะ ทีนี้นะครับครูก็จะหยิบมา เช่นองค์กรสำคัญสำคัญนะนะ องค์กรที่หนึ่งคือกกต.นะครับ กกต.คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการจัดการเลือกตั้งเป็นอิสระไม่ขึ้นอยู่กับใครนะฮะ ทีนี้นะครับเขาก็จะพิจารณาเรื่องของหนึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะมาสมัครรับการเลือกตั้ง สอง พิจารณาเรื่องของการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างราบรื่น โปร่งใสและยุติธรรมนะครับ นี่คือหน้าที่บทบาทของของกกต.แล้วกกต.ท่านก็จะมาพิจารณาเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะครับ ทั้งสมาชิกผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภารวมไปถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะลงสมัคร เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นต้น เนาะ ถัดมา ผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็จะมาทำหน้าที่ในเรื่องของการพิจารณาสืบสวนหาข้อเท็จจริงเวลาที่มันมีข้อร้องเรียนนะครับ หรือการละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน จนทำให้เกิดความเสียหายโดยไม่เป็นธรรมนะครับ ก็จะมา เรื่องของพิจารณาไต่สวนเนาะ แต่ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาจะมีแค่ความเห็นหรือข้อเสนอแนะหรือหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อสรุปเท่านั้นนะครับ แต่ไม่มีอำนาจในการบังคับใดๆ เขาจะต้องเอาไปส่งต่ออีกไปที่หน่วยงานอื่นนะครับ เวลาที่มีข้อพิพาทต่างๆเนาะ อันนี้ก็คือตาของ สำนักงานผู้ตรวจการ แผ่นดินนะครับ ถัดมา อันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ หน่วยงานปปช.นะครับ หรือว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการพิจารณา ตรวจสอบข้าราชการพนักงานลูกจ้างของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ หรือส่วนราชการท้องถิ่น ในการปฏิบัติหน้าที่ว่าคุณเนี่ยมีการปฏิบัติตามหน้าที่ จริงหรือไม่นะครับ มีเรื่องของการ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขอบเขตที่มันถูกระบุไว้ในกฎหมายหรือเปล่า ครับ แล้วก็จะมาดูเรื่องของการทุจริตในหน้าไอในเนี่ยนะครับ ใน หน่วยงานหรือเปล่านะครับ ก็หน่วยงานเนี่ยก็จะมาทำหน้าที่เป็นคนตรวจสอบ เนาะ หรือเวลาที่ประชาชนไปพบเจอ เจ้าหน้าที่ของรัฐ มีการประพฤติมิชอบหรือการทุจริตเราก็สามารถที่จะแจ้งไปที่ปปช.ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของปปช.เนาะ ถัดมาก็คือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีหน้าที่ในเรื่องของการวางนโยบายให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ แก้ไขข้อบกพร่องเกี่ยวกับการ การเงินของแผ่นดิน แล้วก็มีเรื่องของการวางหลักเกณฑ์มาตรฐานต่างๆนะครับ ในการปฏิบัติงานเนาะที่เกี่ยวข้องในด้านนี้นะครับ ซึ่ง เหล่านี้คือ การตรวจสอบองค์กร นะครับ ตรวจสอบหน่วยงาน ตรวจสอบอำนาจรัฐ สามารถทำได้ ทั้งจากหน่วยงานการเมือง หน่วยงาน ตุลาการ แล้วก็องค์กรอิสระ ส่วนประชาชนสามารถทำได้ไหม เราสามารถทำได้โดยการเป็นหูเป็นตา และเราก็แจ้งหน่วยงานที่เขารับผิดชอบนะครับ ดังนั้น ในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็มีการ ระบุมีการให้อำนาจไว้นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการถอดถอนออกจากตำแหน่งเนี่ยมันก็มีเรื่องกระบวนการตรงนี้อยู่เนาะ กูอาจจะไม่ได้เจาะให้นะครับซะทีเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรพูดให้ฟังคร่าวๆได้เนาะนี่คือเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญและการตรวจสอบอำนาจรัฐสำหรับสังคมม สี่ สำหรับคลิปนี้กูก็จะจบไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับเรื่องต่อไป สวัสดีครับ